หมอเขียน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 นี่ตวัดจนขาดปุ้ม แล้วก็ปล่อยหยิบ หยิบคืนมาฉันรู้อยู่แล้ว
ฉันรู้ฉันรู้อยู่แล้วสะบัดอย่างนี้ได้ไหมคะ
ฉันรู้อยู่แล้ว เออไม่ไม่เดี๋ยวทิ้งเอากลับมาไงเอากลับมาดึงกลับมาหยิบมาหยิบมาฉันรู้อยู่แล้วไม่ไม่ได้ดูอ่ะหยิบฉันรู้อยู่แล้ว
ฉันรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ไม่บอกฉันแน่
ยังไงท่านก็ยังไม่เขียนให้
ฉันรู้อยู่แล้วว่ายังไงท่านก็ไม่เขียนให้
ดูหมอเดินมาอ๋อหมอใส่นี่หน่อย จะน่าจะนั่นครับไปเลยนะ
ไหนแมสตกลงเอาแมสนะ
อ๋อ
พี่เต้ขอแมส
ลองเดินมาสิครับอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวรับด้านหลังเดินเดินมาเดินมา
ขอเคลียร์ทางเดินนี้หน่อย
อ่ะเราเราไม่ต้องรับหมอนะไม่ต้องรับนะหมอมาปั๊บหมอมาก็อุปกรณ์เขาเป็นยังไง
ยิงเลยค่ะ มีไซลิงมา
ขอดูอุปกรณ์นิดนึงจะได้รู้ว่าต้องวางไง
มาละ
เอาไซลิงมา
แล้วก็ตัวยา ถือว่าอยู่ในหลอดแล้วเหรอยา
ใช่ใส่แล้วนั่นไง
มาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่มางี้พี่แล้วก็
อ่าโอเคงั้นงั้นก็มามานี่แหละโอเคงั้นงั้นก็ทำมาเดินมาเดินมานะพอเดินมาปั๊บเอ่อ
แต่พี่โอ๊ตขอขออนุญาตนะคะ
รู้อยู่แล้วว่ายังไงต้องลงนี่เขียนให้
ฉันรู้อยู่แล้วว่าไงท่านก็ไม่เขียนให้
หมอเดินเข้ามาหมอก็เดินเข้ามายืนอย่างนี้นะแค่นั้นแหละยืนตรงนี้ ยืนนี่ก่อนแล้วก็ยืนมาปั๊บเหมือนว่าเป็นหมอจริงๆนะไม่รู้เมื่อกี้พอยืนนี่ปั๊บไอ้ก็
ลุกขึ้น
เอ่อ เอ่อใช่ลุกขึ้นแล้วหยิบกระเป๋า
ตอนนี้เอาไปด้วยเหรอคะ
เออกำไปด้วยก็ได้
เคลี้ยงใส่
เป๋าแล้วก็ แล้วก็ไม่ไม่ไม่
ขอให้หายไว้
ถ้าท่านจะเลือกวิธีนี้
ถ้าท่านจะเลือกวิธีนี้ก็ตามใจนะคะ
พอเดินนี่เดินเดินนี่เดินเดินนี่เดินบางๆอ่าเหมือนเหมือนเหมือนจะไปนะหมอเข้ามาก็เดินหยิบกระเป๋าแล้วก็มายืนปลายเตียงถ้าท่านจะเลือกวิธีนี้นะอันนี้ก็แผนมา
ถ้าท่านจะเลือกวิธีนี้ก็ตามใจนะคะ
ก็ตามใจ ต่อ
ขอให้หายไวๆนะคะท่านเจ้าสัว
โอเคได้